ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านทุกคนนะครับ ผมให้ชมเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ได้รับความนิยมมากๆอีกหนึ่งรายการเหรียญแม้ว่ามีจำนวนการผลิตหลายร้อยล้านเหรียญแต่ก็ยังถือว่าหายากและได้รับความนิยม และเป็นปีสำคัญถัดจากปีหายากสุดๆคือปี 29 นะครับ ซึ่งเหรียญนี้ด้านหน้าประทับพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ 9 ฉลองพระองค์ครุยมหาจักรีครึ่งพระองค์ผินพระพักตร์ไปที่ด้านซ้ายของเหรียญจารึกข้อความภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 ส่วนของพระบรมรูปนั้นยกตัวเสมอข้อความนะครับที่จารึกบน เหรียญนะครับ และขอบด้านบนมีเส้นรอบวงกลมนะครับพลิกไปให้ชมขอบนอกมีฟันเฟืองถี่มากๆนะครับ สวยงามมากๆ ส่วนพลิกไปให้ชมด้านหลังเหรียญเป็นโฟกัสสำคัญคือรูปวัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้ว หรือพระบรมมหาราชวังวัดประจำรัชกาลที่ 1 ครับจารึกข้อความประเทศไทยพศ 2530 1 บาท เหรียญ 1 บาทปี 30 แม้มีจำนวนการผลิตถึงหลายร้อยล้านเหรียญนะครับ แต่ก็ได้รับความนิยมมากๆ เพราะว่าเริ่มหายากและมีการสะสมมากขึ้นแล้วนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ